Leftover แปลว่าสิ่งที่เหลือของที่เหลืออาหารที่เหลือ ใช้กับสิ่งของใช้กับของกินได้ทำหน้าที่ สาม แบบเวลาอยู่ในประโยค แบบแรกเป็นคำนามหรือ noun จะต้องเติม s หลังคำว่า leftovers เสมอ ยกตัวอย่างเช่น I can eat leftovers for dinner tonight. ฉันสามารถที่จะกินอาหารที่เหลือเนี่ยสำหรับมื้อค่ำคืนนี้ได้นะ แบบที่สองเขาทำหน้าที่เป็นคำคุณศัพท์ หรือว่า adjective ซึ่งตำแหน่งของเขาจะวางไว้ข้างหน้าคำนามเสมอ ยกตัวอย่างเช่น Is there any leftover pandan cake? Is there any leftover pandan cake? มีเค้กใบเตยเนี่ยเหลือบ้างไหม เห็นไหมคะ เจ้า leftover ไปอยู่ข้างหน้าใบเตย เค้กใบเตยซึ่งเป็นคำนาม แบบที่ สาม เขาทำหน้าที่เป็น phrasal verb หรือเป็นกริยาวลี ดูตัวอย่างกันค่ะ There was some soy milk left over after breakfast. สังเกตนะคะอืม left ต้องแยกจาก over ค่ะ คำนี้ที่มันมีหน้าที่เป็นกริยาวลีก็จะแปลว่า มีน้ำเต้าหู้เหลือนะ จากมื้อเช้าอ่ะ